ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ ผมสุชินช่างจักร วันนี้เราจะมาแนะนำการเปลี่ยนสปริง หรือว่าหนวดกุ้ง จักรเข็มเดี่ยว หรือว่าจักรปม หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันก็แท็กกิ้ง แล้วก็จักรซิกแซก ทางนี้ที่ใช้สปริง หรือว่าหนวดกุ้งเนี่ย ครับผม อันนี้เป็นเดือย สำหรับเวลาเวลาเรายกตีนผี ชิงเขาก็จะเปิด เราก็จะดึงด้ายออกได้ ก็ใส่เดือยลงไป ครับที่หมุนนี่ก็คือตัวปรับด้าย ปรับชิง เวลาด้ายงอกหรือว่าด้ายหลวม ชิงตัวนี้ก็เวลาตัดแล้วมันก็จะเปิด อันนี้เรามาใส่ หนวดกุ้งกันเลยครับ ใส่ทาง เล็กไปก่อน เข้าไป มันจะมีร่องอยู่ จะมีร่อง ร่องสปริงก็มีอยู่ที่ตรงเดือย นี่ครับ อันนี้เป็นร่องสปริง ส่วนสปริงก็จะมี เงี่ยงลงมานิดนึง ที่สปริง เราก็ใส่เข้าไป ค่อยใส่เข้าไปก่อน เราก็ลองหมุนดู มันจะลงเข้า จะลงของมันพอดี เราก็ลองหมุน หมุนดูว่ามันตึงแค่ไหน กดดู แล้วก็เทสสปริงดูว่าใช้ได้ไหม อย่าแข็งเกิน หรือว่าอย่าอ่อนเกินให้มันพอดีพอดี ตอนที่เราจะล็อกน็อตเนี่ย เราควรที่จะบีบ บีบหน้านี่เสมอกัน แกนข้างในกับหน้า จะเสมอกันพอดี แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไป ไขเสร็จแล้วก็มาเทสสปริงดูว่า เออ ใช้ได้ไหม แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ไขน็อตให้แน่นเลยตอนนี้ สวมเดือยเข้าไป เดือยตัวนี้เวลาบีบแล้วมันจะเปิดชิง เวลาเราตัด หรือว่าจักรหยุด ชิงเขาก็จะเปิด ถ้าทำงานแล้วชิงเขาก็จะปิด ครับ เราก็มาใส่กับตัวจักร อันนี้เป็นจักรแท็กกิ้ง หรือว่าจักรปม พนักงานก็ทำหนวดกุ้งหัก เย็บไปก็มีปัญหา ได้ตัดสั้นมั่ง ยาวมั่ง ได้ไม่สวยมั่ง นี่เราก็ใส่เข้าไป ตอนใส่เราก็กดเข้าไปให้แน่น เพราะเดือย เดือยเขาจะดันชิง มันจะ มันจะแน่นหน่อย เราก็ต้องกดให้แน่นๆ แล้วก็ไขน็อตเข้าไป อันนี้จากปมจากแท็กกิ้งเนี่ย บางตัวก็เป็นหกเหลี่ยม บางตัวก็เป็นไขควงแบน ถ้าเป็นเข็ม เข็มเดียว ซิกแซก สองเข็ม จะใช้ไขควงแบน แล้วแต่หัวน็อต แล้วแต่จักร เสร็จแล้วเราก็ร้อยด้าย ร้อยด้ายให้ครบนะครับ ตามที่เราเคยร้อยมา ถ้าไม่ครบนี่ มันจะเกิดความเสียหายได้ เข็มอาจจะหัก ต้องใส่ให้ครบ ร้อยรูก็ต้องร้อยให้ครบ รูที่เราจะร้อยได้เนี่ย เพราะตรงนี้ก็สำคัญ เพราะจากพวกนี้เขาจะเป็นออโต้ จะหยุดไม่ได้ ก็จะเย็บจนเสร็จ นี่ครับ เข็มหักก็คือหักกระเด็นเลย หยุดไม่ได้ ถึงเวลาหยุดเขาจะหยุดเขาเอง เพราะฉะนั้นเกิดมันจะเกิดความเสียหายอย่างเยอะ หาเศษผ้ามาลอง เดี๋ยวให้คนเย็บหาเศษผ้ามาให้ เราสามารถทำเองได้ครับ เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนหนวดกุ้งเนี่ย จากที่บ้าน หรือว่าเรามาทำงานหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็มันดูว่ามันหักหรือว่าอะไร เราก็เทสดู เทสกับเศษผ้าดูว่า เออ มันทำงานตามปกติไหม ถ้าปกติแล้วก็โอเค ครับผม